อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันตทานิมยันตังภะคะวันตังวาจยาภิคายิตุง ปุพพภาคณมะกรันเจวาพุทธานุสตินยัญจะกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโขปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ หันตมยังพุทธาภิกิติงกโรมะเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตัตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสูโล วันทามหังตมรณังศิลสาชิเทนทังกราบ พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหันสมิทาโสวา พุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสคาตาจาพิธาตาจาหิตสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจลิสสามิพุทธเสวาสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาหิสุงตาสเตชะสา
กาเยนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเธกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหันตุอัจฉยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงวะพุทเธ
หันตมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส สวาคาโตภควตาธัมโม สันจิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิ ติ หันตมยังธัมมาภิกิติงกโรมะเส สวาคาตตาทิคุณโยควเสนะเสยโย โยมาคปากปริยัติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถทาลิทาลี วันทามหังตมหาลังวลธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสาหันสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตสเม ธัมมัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจลิสสามิ ธัมมเสวาสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตาสเตชะสา
กาเยนะวาจายะวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหันตุอัจฉยันตังกาลันตะเลสังวลิตุงวธัมเม
หันตมยังสังขานุสตินยังกโรมะเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ หันธรรมยังสังขาภิกิติงกโรมะเส สัทธัมมโชสุปฏิปาติคุณาทิยุโต โยธาภิโทอริยปุคลสังคเสโท ศีลาทิธรรมปวลาสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง ตติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังขัสสาหันสมิทาโสวะ สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตัสเม สังขัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจลิสามิสังขัสโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนา ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตาสเตชะสา
กาเยนะวาจายะวะเจตสาวา สังเฆกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหันตุอัจฉยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงวสังเค
หันธรรมยังนัตถิเมสรณังอัญญนติอาธิกาสัจจกิริยาคทโยปนามาเส นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา หันตมยังมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคทโยปนามาเส มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายาสัพพปานินัง ปุเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะ มาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ หิตายาสัพพปานินัง ปุเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะ มาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายาสัพพปานินัง ปุเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะ มาหุนตุสัพพุปัทถวา อติตังนานวาขเมยะนปฏิกังเคอนาคตัง ยะถะติตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภูหเย อาเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกขเตมุนีติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนันตาติยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสมะโควิสุทธิยา อัปปกาเตมนุสเสสุเยชนาปรคามิโน อาทายังอิตลาปชาติระเมวานุทาวติ เยจะโคสัมมะทัคขาเต ธัมเมธัมมานุวัตติโน เตชนาปรเมสันติมัจจุเทยังสุทุนตรัง กันหังธัมมังวิปาหายะ สุกังภาเวทปันดิโต โอกาอโนกมาคัมมะ วิเวเกยถาทูระมัง ตตราภิรติมิเชยะหิตวากาเมอกินจโน ปริโยทะเปยะอัตตานัง จิตตกาเลเสหิปันดิโต เยสังสัมโพธิยังเกสุสัมมาจิตังสุภาวิตัง อาทานาปฏินิสสักเค อนุปาทายะเยรตาขีนาสวาชุติมันโตเตโลเกปรินิพุตาติ อุปนียติโลโก โลกคือหมู่สัตว์อันชรานำเขาไปอยู่อทุโวไม่ยั่งยืนอตาโนโลโก โลกคือหมู่สัตว์ไม่มีอะไรเป็นเครื่องต้านทานอนาพิสโลไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งอัสสโกโลโก โลกคือหมู่สัตว์มันไม่มีอะไรเป็นของของตน สัพพังปหายะขมะนิยังจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป อุโนโลโกอติโต โลกคือหมู่สัตว์มันพ้องอยู่เป็นนิจ ตัณหาทาโสเป็นทาสแห่งตัณหาดังนี้แล ภาระหาเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระแล ภาระหโรจะปุคโล ก็บุคคลเป็นผู้นำภาระไป ภาลาทนังทุกขังโลเก การถือเอาภาระเป็นทุกข์ในโลก ภาระนิเคปนังสุขัง การปลงภาระเสียเป็นสุข นิขิปิตวาคารุงพลัง บุคคลทิ้งภาระอันหนักเสียแล้ว อันยังพลังอนาทิยะ ไม่ฉวยเอาสิ่งอื่นเป็นภาระอีก สมุลังตัณหังอภุยหะ จักเป็นผู้ถอนตัณหาทั้งรากได้ นิชโตปรินิพุโตติ หมดความปรารถนาแล้วปรินิพพานดังนี้แล สเพสตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อาเวราหนโต เป็นผู้ไม่มีเวรเถิด อัพยาปัชชาหนโต เป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด อานิคาหนโต เป็นผู้ไม่มีทุกกายทุกใจเถิด สุขีอัตตานังปริหารันโต เป็นผู้มีสุขรักษาตนเถิด สเพสตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกขาปมุญจันโต พ้นจากทุกข์เถิด สเพสตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มาลัทธสัมปติโตวิคันชันโต อย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด สเพสตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสกา เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมทายทา เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนี เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรณา เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกลิสันติ จักทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา กรรมมันดีหรือชั่ว ตัสสะทายาทาภวิสันติ ก็จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น กราบ ยะโขธัมมังวรังตัสสะ เยชนาเตชนาวรัง โกจิตตังสังขตังมุตโต เอโสปาโมทุขังขโย ยะโขธัมมัง ธรรมใดแล เป็นธรรมไม่มีที่ภายในและที่ภายนอก ไม่มีที่ล่วงมาแล้วและที่ยังไม่มาถึง ไม่มีทั้งที่กำลังเป็นอยู่ เป็นธรรมความทั่ว ผ่องใสปราศจากอารมณ์ต่างๆอันจักพึงติดต้อง เป็นธรรมว่างเปล่าจากปวงสังขตะที่เกิดดับ วรังตัสสะธรรมนั่นแล เป็นธรรมจักพึงประจักษ์เฉพาะตน อันบุคคลจักพึงเห็นเอง คือพระนิพพานเป็นที่หลุดรอด ที่เรียกว่าฝั่ง ร่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตาย อันบุคคลข้ามได้แสนยาก เป็นธรรมประเสริฐ อันพระตถาคตเจ้าตรัสแสดงไว้ดีแล้ว เยชนาเต บรรดาลมนุษย์ทั้งหลาย ชนเหล่าใดที่เป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่ง ล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตาย อันบุคคลข้ามได้แสนยาก ชนเหล่านั้นมีประมาณน้อย ส่วนหมู่สัตว์คือชนนอกจากนี้จากนี้ ย่อมเลาะเลียบไปตามชายฝั่ง คือไปแล้วในอารมณ์ต่างๆ ตามเห็นรูปรสโผฏฐัพพะเสียงกลิ่นอยู่นั่นแลเหมือนหลับอยู่ ก็ชนทั้งหลายเหล่าใดประพฤติตามธรรม ในธรรมที่พระตถาคตเจ้าตรัสแสดงไว้ดีแล้ว ชนทั้งหลายเหล่านั้นจักเป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่ง ล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตาย อันบุคคลข้ามได้แสนยากนั้น ชนาวรัง ก็ชนใดทำจิตของตน ไม่ให้มีที่ภายในและที่ภายนอก ไม่ให้มีที่ล่วงมาแล้วและที่ยังไม่มาถึง ไม่ให้มีทั้งที่กำลังเป็นอยู่ ไม่ให้ตามเห็นอารมณ์ต่างๆ ให้ผ่องใสปราศจากอารมณ์ต่างๆอันมาติดต้อง ให้ว่างเปล่าจากปวงสังขตะที่เกิดดับ ชนนั้นจักเป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่ง ล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตาย อันบุคคลข้ามได้แสนยากนั้น หรือมิฉะนั้นชนใด เป็นผู้กำหนดรู้อารมณ์อันใดอันหนึ่งเป็นที่ตั้ง มีรูปารมณ์เป็นต้น โดยความแยบคายแห่งจิตอยู่เฉพาะ ชนนั้นก็จักประจักษ์แจ้งอารมณ์ต่างๆ ตามความเป็นจริงที่มันไม่จริง คือว่างเปล่า แล้วละอาท้อถอยเหนื่อยหน่ายคลายวางเป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่งล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตายอันบุคคลข้ามได้แสนยากนั้น โกจิตตังสังก็จิตของเรานี่เรามันเพลินเที่ยวไปแล้วในอารมณ์ต่างๆตามเห็นรูปรสโผฏฐัพพะเสียงกลิ่นอยู่เหมือนหลับอยู่คตังมุตโต ฉะไหนเราจักเป็นผู้พ้นทุกข์จิตของเราจะเข้าถึงฝั่งล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตายอันบุคคลข้ามได้แสนยากนั้นได้เอโสปาโม เหตุนั้นกาลบัดนี้เราจักทำจิตของเราไม่ให้มีที่ภายในและที่ภายนอก ไม่ให้มีที่ล่วงมาแล้วและที่ยังไม่มาถึง ไม่ให้มีทั้งที่กำลังเป็นอยู่ ไม่ให้ตามเห็นอารมณ์ต่างๆให้ผ่องใสปราศจากอารมณ์ต่างๆอันมาติดต้อง ให้ว่างเปล่าจากปวงสังขาตาที่เกิดดับ ทุกขังขโย เป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่งล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตายอันบุคคลข้ามได้แสนยากนั้นหรือมิฉะนั้นเราจะกำหนดรู้อารมณ์อันใดอันหนึ่งเป็นที่ตั้ง มีรูปารมณ์เป็นต้น โดยความแยบคายแห่งจิตอยู่เฉพาะเพื่อประจักษ์แจ้งอารมณ์ต่างๆตามความเป็นจริงที่มันไม่จริง คือว่างเปล่าแล้วระอาท้อถอยเหนื่อยหน่ายคลายวาง เป็นผู้พ้นทุกข์เข้าถึงฝั่ง ล่วงวังวนเป็นที่ตั้งอยู่แห่งความตายอันบุคคลข้ามได้แสนยากนั้น ซึ่งเป็นธรรมประเสริฐคือพระนิพพานเป็นที่หลุดรอดตามที่พระตถาคตเจ้าตรัสแสดงไว้ดีแล้วนั้น นั่นแล กรรมฐานห้านี้นาพุทธองค์ทวนทวนทุกองค์ทรงชี้แผ่พายเป็นมูลฐานเก้าเป็นเข้าบรรยายให้เราทั้งหลายน้อมนำจำเริญผมขนนี้นั้นหมายมันว่าดีดกดำตามที่ว่าดีมากหลายเล็บฟันอีกนาก็ว่าเฉิดฉายยามเยี่ยมแย้มพายเหมือนผายสิงสี หนังอีกห่อหุ้มโอบกุมกายีว่าล้ำเลิศที่ดีรอบกายาผมขนชี้ไข มีในกายา เห็นได้ด้วยตา ทั้งหนังเล็บฟัน ให้นิ่งพินิจ น้อมพิจอย่าพัน ที่เราสำคัญ หมายมั่นเป็นตน หมายว่าดีงาม และสามตัวตน ว่าสัตว์ว่าคน ว่าตนเราท่าน ให้นิ่งพินิจ น้อมพิจอย่าค้าน อย่าร้อนรนลาน นอกในมีดู ดูนอกดูใน แยกไขพิจดู ว่างามควรรู้ มากมูลโสมม ดอกไม้เปื้อนปูด ไม่คูดโสมม ใช่ควรสูดดม ชมชื่นทัดแต่ง ให้นิ่งพินิจ เพ่งพิจอย่าแวง ดูให้รู้แจ้ง ทั้งนอกทั้งใน ดูทั่วกายา ที่มาที่ไป ต้นปลายแค่ไหน เท็จจริงให้รู้ ความที่มืดมน ว่าตนว่าตู ถือตนถือตู รู้แล้วบ่หลง ฝูงสัตว์ใดมี ร้ายดีปานกลาง ใกล้ไกลรอบข้าง ทั่วไปไม่เว้น เป็นผู้มีคุณ ผู้คุณขอดเวร ใช่คุณใช่เวร สัตว์ในโอคา ขอมีส่วนได้ ซึ่งในบุญญา อันที่แห่งข้า บากบั่นขวัญขวาย ทั้งภายนอกใน มิได้เคืองคาย ขอได้เหมือนไม้ ข้าให้นี้เทิน สเพสตาสทาหนตุ อเวราสุขชีวิโน กตังบุญญาภรังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต